รุปความรู้นะคะและข้อคิดที่ได้เนี่ยเป็นผังความคิดนะคะฉะนั้นครูก็จะขออธิบายเรื่องการเขียนผังความคิดก่อนนะคะอ้าวมา แผนที่ความคิดลูก แผนที่ความคิดเนี่ยมันเป็นเครื่องมือนะคะที่ช่วยในการจับประเด็นนะคะเป็นการรวบรวมความคิดให้มันเป็นหมวดหมู่นะคะรวบรวมความรู้ให้มันเป็นหมวดหมู่เนาะ อ้าวแผนที่ความคิดลูกแผนที่นะคะแผนที่มันเป็นเส้นทางของความคิดเนาะอันเนื่องมาจากการกระทำไอ้การทำความเข้าใจในประเด็นในเรื่องที่เราเรียนในเรื่องที่เราอ่านในเรื่องที่เราฟังนะคะเรื่องต่างๆเนาะที่เราอ่านที่เราฟังที่เราดูมานะคะแล้วก็นำเสนอออกมาให้คนอื่นเนี่ยได้ทราบนะคะได้ทราบข้อมูลอย่างถูกต้องชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมนะคะซึ่งมันเหมาะกับการอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจในประเด็นเดิมร่วมกัน บางคนอาจจะจำได้นะเรื่องนี้เราเคยเรียนไปเมื่อตอนมหนึ่งแล้วนะคะเราเคยเรียนเรียนไปเรื่องตอนเราเคยเรียนไปเมื่อตอนมหนึ่งแล้ว โอ้ยเป็นไรลิ้นพันกันนะคะ แป๊บนึงนะลูก ห้าข้อเมื่อคราวที่แล้วเสร็จไหมเสร็จนะ ไม่มีใครตอบเลยเสร็จไหมลูกเสร็จนะ เงียบหมด เงียบจ่อย มาต่อลูก mind map คืออะไร นะคะ mind map คืออะไร เด็กๆ ไม่มีใครตอบ mind map มันคือเครื่องมือนะคะคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราคิดแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะมันเป็นวิธีการช่วยบันทึกความคิดเนาะเพื่อให้เห็นภาพความคิดที่มันหลากหลายมุมมองนะคะกว้างขวางแล้วก็ชัดเจนนะคะมากกว่าการการที่เราเขียนเป็นตัวอักษรอย่างเดียวแบบเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ เต็มหน้ากระดาษเต็มหน้าสมุดอะไรเงี้ยซึ่งมันมันดูแล้วมันมันไม่น่ามันไม่น่ามองเนาะมันแบบมันยากต่อการจำอะค่ะนะแต่ถ้าเราแบบทำเป็น mind map เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยจำได้ง่ายนะคะจำได้ง่ายกว่าเนาะอ้าวมา mind map นะคะมันเป็นการนำเอาทฤษฎีที่เกี่ยวกับสมองนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับการเรียนของเราเนี่ยแหละการเรียนรู้ของเราเนี่ยแหละการเขียนแผนที่ความคิดเนี่ยมันเกิดจากการที่เราใช้ทักษะของเรานะคะใช้ทักษะทั้งหมดของสมองนะคะมันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสมองซีกซ้ายซีกขวานะคะ เป็นการทำงานระหว่างสมองสองซีกเลยนักเรียนซึ่งสมองซีกขวาเนี่ยซีกขวาอยู่ทางด้านไหนด้านนี้เนาะซึ่งสมองทางซีกขวาเนี่ย นะคะมันจะทำหน้าที่สังเคราะห์นะคะคิดสร้างสรรค์จินตนาการความงามศิลปะจังหวะนะคะส่วนซีกซ้ายซีกซ้ายมันจะทำหน้าที่ในการวิเคราะห์นะคะในการวิเคราะห์ วิเคราะห์ว่างั้น ในการวิเคราะห์คำนะคะภาษาสัญลักษณ์ลำดับความเป็นเหตุเป็นผลนะคะตรรกวิทยา นะลูกนะ โอเค เดี๋ยวนะลูกแป๊บนึง เป็นอะไรเนี่ย ไม่ไป ไม่ไปค่ะ มันไม่ไปนะคะ ครูไม่เห็นหน้าเด็กๆเลยอะ อ่ะต่อลูกนะคะ แผนภาพความคิดเนี่ยมันใช้กับงานอะไรบ้างนักเรียนใช้ในการจดบันทึกก็ได้นะคะใช้ในการเขียนอย่างสร้างสรรค์ก็ได้และก็การเขียนรายงานนะคะแล้วก็เป็นกลวิธีการเรียนแบบง่ายนะคะหรือจะเอาไปใช้ในการพูดก็ยังได้เลยนะคะในการเขียนแผนภาพความคิดเนาะเอาต่อลูกมาดูขั้นตอนค่ะขั้นตอนการสร้างขั้นตอนการทำแผนภาพแผนที่ความคิดนะลูกนะอันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องเขียนนะคะเขียนหรือวาดนะคะวาดมโนทัศน์หลักเนาะก็คือตั้งหัวข้อหลักก่อนนะคะตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะจากนั้นเราก็จะเขียนหรือว่าวาดมโนทัศน์รองนะคะ หลักและรองที่สัมพันธ์กับมโนทัศน์หลักนักเรียนมันจะต้องสัมพันธ์กันนะคะ ไปรอบๆเนาะแล้วเราก็ ลำดับที่สามนะคะเราก็วาดมโนทัศน์ย่อยนะคะเขียนหรือวาดมโนทัศน์ย่อยที่มันจะต้องสัมพันธ์กับมโนทัศน์รองก็คือมีการแตกออกไปเรื่อยๆนะคะใช้ซึ่งการแตกออกมาเนี่ยเราจะใช้ภาพหรือสัญลักษณ์ก็ได้ที่มันเป็นการสื่อความหมายเป็นตัวแทนของความคิดให้ได้มากที่สุดนะคะ ต่อ นะคะ เขียนคำสำคัญลูกในแผนภาพความคิดของเรามันจะต้องมีคำสำคัญมี keyword นะคะอยู่บนเส้นนะคะและเส้นเนี่ยมันก็ต้องเชื่อมโยงต่อกันนะคะกรณีที่ใช้สีนะคะ ทั้งมโนทัศน์รองและย่อยเนี่ยมันจะต้องเป็นสีเดียวกัน เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะลูกนะ แล้วในการทำแผนที่แผนภาพความคิดเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ความคิดของเราเองเนาะซึ่ง ได้อิสระเลยนะคะคิดอย่างอิสระมากที่สุดในขณะที่เราทำนะคะเขียนคำหลักเขียนข้อความหมายถึงการออกแบบนะลูกได้อิสระเลยแต่ว่าข้อมูลอะมันก็ยังต้องเป็นข้อมูลจริงที่เราได้ยินได้ฟังได้ดูได้อ่านมานะคะเขียนคำหลักหรือข้อความสำคัญของเรื่องนะคะไว้ไว้ตรงกลางเนาะแล้วเราก็โยงประเด็นนะคะตามแต่ว่าเรื่องที่เราอ่านที่เราฟังที่เราดูมาเนี่ยมันจะมีกี่ประเด็นนะคะต่อไปเอามาดูนี่เห็นไหม อันดับแรกใช่ไหมเราก็ต้องเขียนมโนทัศน์หลักอันดับแรกนะคะจากนั้นแตกแตกมโนทัศน์รองออกมานะคะเป็นลำดับที่สองใช่ไหมคะ แล้วก็มาแตกเป็นมโนทัศน์ย่อยนะคะเป็นลำดับที่สามเนาะ โอเคนะถ้าใช้สีนะคะก็ เส้นนี้สมมติว่าเส้นนี้เราจะใช้สี เราจะใช้สีเหลืองนะคะเราก็ต้องเป็นสีเหลืองตลอดโอ้ไม่ไม่เห็นเลยเราก็ต้องใช้สีเหลืองไปตลอดทั้งแนว ลูกโอเคไหมถ้าเส้นนี้เราใช้สีแดงต้องสีแดงไปตลอดทั้งแนว นะคะ อ้าวเส้นนี้เราจะใช้สีน้ำเงินก็สีน้ำเงินไปตลอดทั้งแนวนะคะเส้นนี้เราจะใช้สี ใช้สีอะไรดีสีส้มนะคะก็ต้องส้มไปตลอดทั้งแนว โอเคไหม อ้าวต่อไป ไปนะคะ ไม่ไปด้วยอ้าวมาดูกฎค่ะกฎการสร้างแผนที่นะคะกฎการสร้างแผนภาพความคิดนักเรียนเราจะเริ่มด้วยภาพสีตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษก่อนนะคะแล้วก็ คือใช้ภาพให้มากที่สุดลูกใน mind map ของเราเนี่ยนะคะตรงไหนที่เราสามารถใช้ภาพได้ก่อนเราก็เราก็ใช้ภาพนะให้ใช้ก่อนคำนะคะหรือรหัสเพื่อมันเป็นเพื่อเป็นการช่วยการทำงานของสมองมันเป็นการดึงดูดสายตาแล้วก็ช่วยความจำนะคะแล้วก็ถ้าเป็นการเขียนคำเนี่ยก็เขียนตัวบรรจงตัวใหญ่ๆนะคะตรงกลางเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ให้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เลยนะคะมันจะช่วยให้เราสามารถประหยัดเวลาได้มากเมื่อเราย้อนกลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะจากนั้นนะคะเส้นที่เราแตกออกมาเนี่ยเราก็เขียนคำเหนือเส้นใต้นั้นนะคะซึ่งแต่ละเส้นเนี่ยมันก็มันก็จะต้องเชื่อมนะเชื่อมต่อกับเส้นอื่นๆเพื่อให้ mind map เนี่ยมันมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับนะคะแล้วก็คำเนี่ยควรมีลักษณะเป็นหน่วยนะคะเพื่อเปิดทางให้ mind map เนี่ยมันคล่องตัวและมันยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้สี นะคะให้มันทั่วเนาะใช้สีให้ทั่ว mind map ของเราเพราะว่าสีเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยยกระดับความคิดนะคะช่วยให้เพลินตาแล้วก็อีกอย่างก็คือมันเป็นการกระตุ้นสมองซีกขวานะคะแล้วก็ ข้อที่เจ็ดนะลูกเพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่เนี่ยแน่นอนละเราเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะต้องปล่อยให้สมองเนี่ยคิดอย่างมีอิสระมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โอเคไหมคะ อ้าววิธีการเขียนเหมือนพูดไปแล้วอีกรอบก็ได้อ้าวก็เตรียมกระดาษเนาะกระดาษเปล่านะคะที่ไม่มีเส้นบรรทัดนะคะแล้วก็วางแนวนอนนะลูกนะทำแนวนอนนะคะ วาดภาพสีนะคะหรือเขียนคำหรือข้อความที่สื่อหรือแสดงถึงเรื่องที่เราจะทำนะคะกลางหน้ากระดาษเลย ก็เขาบอกว่าใช้สีอย่างน้อยเนี่ยสามสีเนาะแล้วก็เราจะไม่ตีกรอบนะคะไม่ตีกรอบด้วยรูปทรงเลขาคณิตเนาะแล้วก็ให้คิดถึงหัวเรื่องสำคัญที่เป็นส่วนประกอบของเรื่องที่จะทำ mind map นะคะโดยให้เขียนคำที่มีลักษณะเป็นหน่วยก็คือคำสั้นๆเนาะหรือเป็นคำสำคัญสั้นๆที่มันมีความหมายนะคะบนเส้นแต่ละเส้นนะคะซึ่งแต่ละเส้นเนี่ยมันก็ที่แตกออกมาจากหัวข้อหลักเนี่ยมันไม่น่าจะเกินแปดเส้นแปดกิ่งนะคะไม่ควรจะเกินนั้นนะคะเอาต่อค่ะ อ้าวจากนั้นแตกความคิดของหัวเรื่องสำคัญแต่ละเรื่องออก จากเมื่อข้อเมื่อตะกี้นะลูกออกเป็นกิ่งๆหลายๆกิ่งก็เขียนคำหรือวลีนะคะบนเส้นที่แตกออกมานะคะ แล้วเขาก็แนะว่าลักษณะของกิ่งเนี่ยมันควรเอนไม่เกินหกสิบองศานักเรียนไม่ต้องถึงกับขั้นเอาไอ้ไม้บรรทงไม้บรรทัดเอาอะไรมาวัดนะคะกะให้มันแบบเหมาะสมเนาะให้กะให้เหมาะสมนะคะจากนั้นเราก็แตกความคิดลองลงไปนะคะ แตกออกจากความคิดหลักนะแตกออกมาเนาะในแต่ละกิ่งนะคะโดยการเขียนคำเขียนวลีนะคะ จากเส้นที่เราแตกออกมานะคะซึ่งมันก็สามารถที่จะแตกความคิดออกไปได้เรื่อยๆนะคะจากนั้นเราก็เขียนคำเนาะก็ควรเขียนด้วยคำที่มันเป็นคำสำคัญเป็นคำหลักเป็นวลีที่มันมี ความหมายชัดเจนนะคะที่มันมีความหมายชัดเจนเนาะ ทีนี้ถ้าคำหรือวลีหรือสัญลักษณ์หรือรูปภาพอะไรก็ตามที่เราต้องการเน้นเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีที่มันจะทำให้เด่นเช่นอาจจะใส่ รูปภาพการ์ตูนใส่กรอบล้อมรอบหรือเน้นสีนะคะให้มันเด่นขึ้นมาเนาะแล้วก็ตกแต่งนะคะตกแต่ง mind map ที่เขียนด้วยความสนุกสนานนั่นครูเปิดโอกาสให้เลยนะด้วยความสนุกสนานทั้งภาพนะคะ ด้วยความสนุกสนานทั้งภาพแนวคิดที่เชื่อมโยงต่อกันนะ ไป ทีนี้เรามาดูต่อหลักสำคัญในการเขียนนะคะ อย่าเขียนประโยคยาวๆนักเรียนเพราะว่าแน่นอนละพื้นที่ของเรามันจำกัดนะคะเพราะมันแค่กระดาษ เอ สี่ นะคะให้เขียนใจความสั้นๆหรือวลีสั้นๆเท่านั้นนะคะหากมีประโยคยาวๆเนี่ยก็ช่วยกันสรุปก่อนนะคะสรุปคำสั้นๆก่อนนะคะแล้วก็เขียนด้วยปากกาหลายๆสีนะคะเขียนด้วยปากกาหลายๆสีเนาะแล้วก็ให้แสดงความคิดเห็นได้นะคะผิดถูกเราไม่ว่ากันเนาะมันเป็นทางความคิดของใครของมันเนาะอ้าวมาดูโครงสร้างนะคะก็คือจากเรื่องที่เราไปดูไปอ่านไปฟังมาเนี่ยนะเราก็ต้องค้นหาเนาะก่อนที่เราจะลงมือเขียนเนี่ยเราต้องค้นหาใจความสำคัญก่อนนะคะหรือ key concept ก่อนให้ได้ก่อนว่ามันมีอะไรมันเป็นยังไงนะคะจากนั้นเราก็นำ key concept มาหาคำสำคัญมาหา keyword นะคะก็จะได้คำสำคัญออกมาเนาะแล้วเราก็จะมองเห็นความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงของคำต่างๆเหล่านั้นนะคะแล้วเราก็นำมาเรียงต่อกันเนาะโดยอาจจะใช้สีใช้เส้นนะคะใช้เส้นและสีแสดงระดับความสำคัญความเชื่อมโยงของแต่ละอันนะงงไหมเนี่ยอ้าวมาดูข้อดีข้อดีของการทำ mind map มีข้อดีอะไรทำไมต้องทำนะคะการทำ mind map เนี่ยมันจะทำให้จำได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมเนาะเราได้เห็นความเห็นของเพื่อนๆนะคะแล้วก็ถ้าเรานำเสนอเนี่ยเราต้องการเอาไปนำเสนอเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถนำเสนอได้ดีนะคะทำให้คนฟังเนี่ยเขาเข้าใจนะคะสนใจและเข้าใจเนาะเข้าใจในสิ่งที่เรานำเสนอนะคะต่อประโยชน์นะลูกนะบอกแล้วว่าเห็นภาพรวมกว้างๆของหัวข้อใหญ่นะคะหรือขอบเขตของเรื่องเนาะเราสามารถจำแนกกลุ่มความคิดของเราได้อย่างชัดเจนนะคะก็ช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจับประเด็นแล้วก็เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะสามารถรวบรวมข้อมูลจำนวนมากลงในกระดาษแผ่นเดียวกันได้นะคะสามารถสรุปลงในแผ่นเดียวแล้วยังน่าอ่านอีกเนาะเพราะมันมีสีสันนะคะแล้วก็สามารถวางแผนหรือตัดสินใจมันช่วยให้เราสามารถวางแผนหรือตัดสินใจนะคะได้อย่างถูกต้องเนาะเพราะรู้ว่าตรงไหนเพราะรู้ว่าตรงไหนกำลังจะไปไหนหรือจะผ่านอะไรบ้างนะมันช่วยให้เราวางแผนหรือตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วยังกระตุ้นให้คิดแก้ปัญหานะคะโดยการเปิดโอกาสให้มองเห็นวิธีใหม่ๆที่สร้างสรรค์นะอ้าวต่อ นะคะเราใช้สำหรับการสรุปรายงานการประชุมก็ได้นะคะใช้วางแผนโครงการก็ได้นะใช้ในการอบรมในการบรรยายที่ต่างๆก็ได้ใช้ในการระดมความคิดเห็นก็ได้นะคะใช้เก็บรวบรวมข้อมูลความรู้แนวคิดนะคะที่สำคัญคือสร้างความเพลิดเพลินในการอ่านแล้วมันยังง่ายต่อการจดจำนะคะสร้างความสนุกไม่เบื่อและอีกอย่างแผนภาพความคิดของเราก็สวยงามด้วยนะจ๊ะทีนี้สิ่งที่ต้องคำนึงลูกเวลาเราจะเอาข้อมูลมาใส่ในแผนภาพความคิดของเรานะคะเราจะต้องอ่านหรือฟังนะคะหรือดูเรื่องต่างๆเนี่ยอย่างมีสมาธินะคะห้ามวอกแวกเราจะต้องไม่คิดเรื่องอื่นนะคะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดเรื่องอื่นหรือสนใจอย่างอื่นเนี่ยเราจะทำให้เก็บความคิดของเรื่องที่เราอ่านหรือเรื่องของที่เขาพูดมาเนี่ยไม่หมดนะคะจากนั้นเราจะต้องจับประเด็นในการนำเสนอของผู้พูดให้ได้เร็วที่สุดนะคะก็คือเราจะต้องจับให้ได้ว่าเรื่องที่เราอ่านหรือว่าเรื่องที่เราฟังเนี่ยมีเป็นอะไรเป็นเรื่องอะไรนะคะมีประเด็นหัวข้อหรือโครงสร้างของการพูดหรือไม่อย่างไรนะคะใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนาะแล้วก็เขียนนะคะอ้าวเขียนประเด็นสำคัญจับใจความสำคัญนะคะจับคำสำคัญให้ได้คำสำคัญเอามาจากไหนก็คือคำที่ในเรื่องนั้นมันปรากฏย้ำๆซ้ำๆหรือถ้าเป็นการฟังก็คำที่เขาพูดบ่อยๆย้ำๆซ้ำๆนะคะก็เอามาเขียนเนาะแล้วก็เอามาต่อเข้ากับประเด็นตรงกลางหน้ากระดาษให้ได้นะคะเอาต่อไปทีนี้เรามาดูรูปแบบลูกรูปแบบนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นใยแมงมุมอย่างเดียวนะคะรูปแบบก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะมีเป็นสิบกว่ารูปแบบแต่ว่าครูจะให้นำเสนอให้เราดูแค่หกรูปแบบพอละนะคะมาดูอันแรกลูกเป็นตัวอย่างการเขียนผังความคิดแบบขั้นบันไดเห็นไหมนักเรียนขั้นบันไดนะไปเป็นขั้นไปเป็นขั้นโอเคไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างของเรื่องการขั้นตอนการเลี้ยงสัตว์เพื่ออาชีพนะคะขั้นที่หนึ่งก็สำรวจความต้องการของผู้เลี้ยงเนี่ยนะขั้นที่สองศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่จะเลี้ยงขั้นที่สามวางแผนการเลี้ยงสัตว์เนี่ยขั้นที่สี่เตรียมสถานที่อุปกรณ์และเครื่องมือในการเลี้ยงสัตว์ขั้นที่ห้าเตรียมพันธุ์สัตว์ขั้นที่หกเลี้ยงและดูแลสัตว์เห็นไหมโอเคนะไป ต่อไปอันที่สองอันนี้เป็นแบบผังความคิดแบบเปรียบเทียบนะคะแบบเปรียบเทียบเนาะเอาดูตัวอย่างอันนี้เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองนะคะเขาก็จะมีการเปรียบเทียบเนาะก็มีวงกลมสองวงนะคะตรงกลางก็จะเอาเป็นสิ่งที่เหมือนกันนะคะนี้ก็ตรงด้านข้างนะคะภาคกลางเป็นยังไงภาคใต้เป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นลักษณะของการเปรียบเทียบเนาะต่อไปอันที่สามลูกอันที่สามเป็นการเขียนผังความคิดแบบใยแมงมุมนะคะแบบใยแมงมุมที่เราเคยเห็นเนาะอันนี้เป็นเรื่องของวิธีการเพิ่มเพิ่ม เพิ่มผลผลิตของสัตว์เห็นไหมเขาก็จะแตกออกมานะคะเป็นใยแมงมุมเนาะ เป็นวงรอบเลย นะคะ เป็นวงรอบเลย โอเค ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สี่ลูกอันนี้เป็นแบบโครงสร้างนักเรียน โครงสร้างนะคะเหมือนกับโครงสร้างเอ่อ อะไรดีอะ ห้องเรียนสีขาวอะไรเงี้ยมีประธานใครเป็นประธานใครเป็นรองใครเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการฝ่ายดูแลความประพฤติอะไรเงี้ยนักเรียนอันนี้เป็นตัวอย่างของการแบ่งภูมิภาคทางภูมิศาสตร์ของไทยนะคะ หลักหัวข้อหลักก็คือประเทศไทยแล้วก็แตกออกมาภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราก็อาจจะแตกข้อย่อยลงไปได้อีกภาคเหนือมีอะไรนะคะภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันตกนะคะแตกหัวข้อออกไปเรื่อยๆเนาะต่อไปอันที่ห้าลูกอันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนผังความคิดแบบก้างปลานะคะแบบก้างปลา นะคะ เห็นไหม ก็จะวาดหัวเนาะหัวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนติดสารเสพติดวิเคราะห์สาเหตุที่นักเรียนติดสารเสพติดสาเหตุมีอะไรถูกเพื่อนชักชวนกลัวเพื่อนมีคบอยากรู้อยากลองจิตใจเข้มแข็งเห็นไหมนี่เป็นตัวอย่างนะคะต่อไปอันสุดท้ายอันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนผังความคิดเพื่อตัดสินใจนะคะเพื่อตัดสินใจเนาะก็จะมีอะไรอันนี้เป็นแนวทางการวางตัวต่อการวางตัวค่ะต่อเพศเดียวกันกับเพศตรงข้ามเห็นไหมเพื่อตัดสินใจเนาะอันนี้เป็นเรื่องของการวางตัวต่อเพศเดียวกันอันนี้เป็นการวางตัวต่อเพศตรงข้ามเห็นไหม นะคะ มี การมีอะไรบ้างถ้าปฏิบัติผลที่เกิดจะเป็นยังไงถ้าไม่ปฏิบัติผลจะเป็นยังไงเห็นไหมการวางตัวต่อเพศตรงข้ามถ้าปฏิบัติผลจะเป็นยังไงถ้าไม่ปฏิบัติผลจะเป็นยังไง อ้าวดูตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นแบบก้างปลาลูกตัวอย่างแผนภาพความคิดเล็กไปขยายให้ นี่แบบก้างปลาเห็นหัวปลาไหม การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ นะคะ ต่อ ไม่ไปด้วย อันนี้แบบใยแมงมุม นี่เห็นไหม นิทานสัตว์ นะคะ นะนะ เขาแยกอะไรบ้างเนี่ย นิทานสัตว์ มีอะไรนิทานสัตว์ ยกตัวอย่างนิทานสัตว์นะ ทักษะการคิดมีอะไรบ้าง พฤติกรรมสมอง อะไรทักษะภาษา ได้ทางด้านการอ่านการเขียนการพูดวรรณคดีวรรณกรรม หลักภาษาได้อะไรนะ เห็นไหมแตกความคิดออกมานะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นแบบใยแมงมุมนะ ให้ดูตัวอย่างเนาะ อันนี้อ้าว หลากหลายนะคะ มีอะไรบ้าง นี่ อันนี้รามเกียรติ์ลูก นี่เป็นตอนนารายณ์ปราบนนทก นี่เราเรื่องนี้เราเรียนไปแล้วเมื่อตอนมสองนะคะ อ่ะ นี่นะคะ โอเคไหม และสุดท้าย อันนี้เป็นเรื่องอะไร ผ้าไหม นะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู อันนี้เป็นอัน อันนี้ทำจากคอมมันก็เลยแบบว่าดูแบบว่าไม่สวยงามเลย <laughs> นะคะ ไม่มีการใส่ภาพใดๆ เนาะ ดูตัวอย่างลูก อันนี้เรื่องของคำมูลนะคะ เราก็ประเด็นหลักก็คือคำมูลนะ ประเด็นย่อยก็คือ นิยาม มีอะไรบ้าง มีนิยามนะคะ มีการสังเกตพยางค์ มีตัวอย่างคำมูล มีชนิดของคำมูล คำมูลเป็นยังไงนะคะ คำมูลเป็นคำพื้นฐาน มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง เป็นคำไทย เป็นคำที่มาจากภาษาอื่นนะคะ เป็นคำพยางค์เดียว และก็เป็นคำหลายพยางค์ก็ได้นะ ให้นิยามแล้ว จากนั้นสังเกตยังไง วิธีการสังเกตคำมูลก็คือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งเดียวนะคะ มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ ถ้าออกเสียงหนึ่งครั้งถือว่าเป็นหนึ่งพยางค์มาไม่หมดจ้า เกินนะคะ ถ้าออกเสียงสองครั้งถือว่าเป็นสองพยางค์ เห็นไหม ตัวอย่างคำมูลมีอะไรนะคะ มะพร้าวขนมนาฬิกาจักรวาลสิงโตมะละกอกางเกงกระเป๋าวิทยุกระต่ายสะดุดนี่นะคะเอามาดูชนิดนะ ถ้าคำมูลพยางค์เดียวล่ะ ถ้ามาจากคำไทยมีอะไร พ่อหมูแมวน้อง ถ้ามาจากคำจีนมีจีน เอ้ย ถ้ามาจากภาษาจีนมีเกี้ยเกี้ยวเจี๊ยแปะซิมเนี่ย ถ้ามาจากภาษาอังกฤษมีไมเมตรปอนฟุตนะคะ คำมูลหลายพยางค์เป็นยังไงนะคะถ้าแยกออกมันจะไม่มีความหมายทุกคำนะคะเช่นจิ้งและลีดเนี่ยถ้าหรือมีความหมายเพียงบางพยางค์ก็เช่นกิริยาเนี่ยกิไม่มีลิไม่มียามีความหมายนะ อ้าวทีนี้งานของเรานะคะ ชิ้นงานสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนสรุปความรู้และก็ข้อคิดนะคะจากที่ครูได้ ถอดความเรื่องบทพากย์เอราวัณแล้วก็วิเคราะห์นะคะวิเคราะห์คุณค่าทางด้านเนื้อหาด้านวรรณศิลป์ทางด้านสังคมและวัฒนธรรมแล้วก็ข้อคิดไปแล้วนะคะให้นักเรียนสรุปเป็นผังความคิด ลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะออกแบบตกแต่งให้สวยงามตามแนวคิดของตัวเองเลยตามหัวข้อแบบไหน นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นแบบใยแมงมุมอย่างครูนะคือหนูเอาหัวข้อแปดหัวข้อของครูเนี่ยไปออกแบบสร้างสรรค์เองเลยนะคะไปออกแบบสร้างสรรค์เองเลย โอเคไหมอ่ะไม่มีใครตอบอ่ะอยากเห็นหน้าเด็กอ่ะ <laughs> อยากเห็นหน้าเด็กทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเข้าก่อน เข้าจากเครื่องเครื่องโน้ตบุ๊กไอ้เครื่องคอมใหญ่นี้ก็ได้ไหมเต๋อ เข้าเข้าไอ้ที่คลาสรูมอ่ะ ได้เนาะ เดี๋ยวเข้าของเข้าของเต๋อดีกว่าอ่ะ ไม่มีไหนเอ่ยอ๋อวสันต์เนี่ยนะ มันไม่ได้เห็นหน้าเด็ก มันรู้สึกเหมือนพูดคนเดียวจะจบละจะจบละมันคงหอนนิดนึง
ไม่ไม่ก็ปิดไมค์ปิดเสียงเลยเปิดกล้องก่อน
อ๋อเปิดนี่เนาะ
อ่าเปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน
ปิดไมค์ โอเค
อ่า
เด็กๆก็ไม่เปิดหน้าอยู่ดีอ่ะ <laughs> อ้าว แปดหัวข้อนะคะมีอะไรบ้างเนาะมีผู้แต่งเห็นไหมลูก มีผู้แต่งนะคะลักษณะคำประพันธ์เป็นยังไงนะคะโครงเรื่องเป็นยังไงนะคะฉากเป็นยังไง แก่นเรื่องตัวละครข้อคิดที่ได้รับและคุณค่าของเรื่องเป็นยังไง นะคะ แคปไว้ นะคะส่งเมื่อไหร่นะคะอาทิตย์หน้า onsite แน่นอนนะคะ onsite แน่นอนแต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแบ่งกลุ่ม เอ บี เหมือนเดิมนะคะเริ่มที่กลุ่ม B เนาะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วที่เราหยุดไปเนี่ยมันเป็นกลุ่ม A ใช่ไหมคะอาทิตย์หน้าก็ต้องเป็นตาของกลุ่ม B นะจ๊ะกลุ่ม B มีวันจันทร์ กรุณาเอามาส่งวันจันทร์พร้อมกับคำถามห้าข้อกลุ่ม A มีอาทิตย์หน้า นะกลุ่ม A มีอาทิตย์หน้ากลุ่ม A ก็เอามาส่งวันจันทร์โอเคไหม ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก นักเรียนยังได้ยินเสียงครูอยู่ไหมคะ ยังได้ยินเสียงครู
ได้ยินค่ะ
โอเคก็ได้ยินน่ะนะ แล้วไม่ไม่ตอบอ่ะ แคปยัง แคปยัง
แคปแล้วค่ะ
แคปแล้วค่ะ
โอเค แคปแล้ว ลงมือทำออกแบบรูปแบบเองได้เลยนะคะ ออกรูปแบบได้เลยเนาะ อ้าว เดี๋ยวสำหรับวันนี้นักเรียนโรงเรียนปลายทางหนูก็ลงมือทำลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะลูกนะ ครูจะขอเช็คชื่อของโรงเรียนต้นทางก่อนนะคะ ไม่เห็นเด็กๆเลย ไหนนะ ไหนหนอ หยุดการแชร์หน้าจอ อ่ะแล้วครูต้องเข้าที่ไหนล่ะลูก อ๋อ เอ้ยหนอ มา เดี๋ยวนะลูกแป๊บนึง